ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา 3RD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S-Care 3RD ประธานศาลเจ้านาจาสาไทจื้อปากน้ำ ประชาสัมพันธ์กำหนดงานประเพณีทิ้งกระจาดศาลเจ้านาจาสาไทจื้อปากน้ำประจำปี 2565 ซินแสธีรพัตฌ์ เตชะชัยพัฒน์หรืออาจารย์ใหญ่ประธานศาลเจ้านาจาสาไทจื้อปากน้ำฝากประชาสัมพันธ์กำหนดการจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดศาลเจ้านาจาสาไทจื้อปากน้ำในวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม 2565 โดยกิจกรรมภายในงานเริ่มเวลา 9 นาฬิกาพระสงฆ์จีนอนัมนิกาย จากวัดยวนสะพานขาวเจริญพระพุทธมนต์เวลา 10:30 น.คณะสงฆ์จีน ประกอบพิธีอัญเชิญพระยูไลพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์เสด็จลงมาประกอบพิธีทักษิณานุปทานชิโก เวลา 11:30 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และเวลา 13 นาฬิกาคณะสงฆ์จีนประกอบพิธีทิ้งกระจาดเพื่อโปรดสรรพวิญญาณทั้งปวงมารับเครื่องเซ่นไหว้จึงเชิญชวนคณะศิษยานุศิษย์องค์เทพเจ้านาจาสาไทจือและพุทธศาสนิกชนชาวตำบลปากน้ำร่วมพิธีตามวันเวลาดังกล่าวณศาลเจ้านาจาสาไทจือปากน้ำซอย 17 มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
สุขภาพอามัยแข็งแรง แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในกองการบำเพ็ญกุศลผลแห่งพิธีทักษิณานุ
ในนามประธานศาลเจ้านาจาสาไทจื้อปากน้ำกำหนดงานประจำปี งานเทกระจาด ปี 2565 ปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 13 สิงหาคม 2565 ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ และพ่อค้าประชาชน ทั่วไปในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ในวันดังกล่าวช่วงเวลา 9 นาฬิกา พระสงฆ์จีนจะทำพิธีสวดพระพุทธมนต์และเวลา 10:30 น.พระสงฆ์อนัมนิกายวัดยวนสะพานขาวประกอบพิธีอัญเชิญ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระยุไลและพระโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ลงมาเพื่อประกอบพิธีเทกระจาดในวันดังกล่าว และช่วงเวลา 13 นาฬิกา คณะสงฆ์อนัมนิกาย ประกอบพิธีเทกระจาดเพื่อเป็นไทยทาน และอัญเชิญสรรพวิญญาณน้อยใหญ่มารับเครื่องเซ่นไหว้มา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก